สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้พลจะมาพามาชม ไม้ประดับ แล้วก็บอนสี ไม้มงคล ครับผมวันนี้ก็เป็นเช้าเช้า อากาศดีเวลาประมาณ โมงครึ่งครับผมก็ อ่า ผมจะเลี้ยง พวกบอนสีแล้วก็ไม้ประดับไว้ที่บ้านเล็กน้อยครับผมก็ ไม่ได้มากไม่ได้มาแต่ว่าชอบก็เลยสะสมไว้ครับผม ก็ ทุกท่านที่เข้ามาก็ขอขอบคุณละกันที่มาชมครับผมก็ คนรักต้นไม้ถึงจะรู้ว่าเรา เป็นยังไงครับผมก็ตอนแรกผมก็ไม่ได้ ชอบต้นไม้เท่าไหร่หรอกแต่ว่าที่บ้านก็เอามาปลูก แล้วก็ บางที เราก็มาดู แล้วก็ รู้สึกว่าเอ้ยมันดูแล้วสบายตาแล้วก็มีความสุขเวลาทำงานเหนื่อยๆก็ มันช่วยได้ครับผมแล้วก็มันทำให้หายเครียดด้วยนะครับ อืม เผลอๆบางทีก็อาจจะเป็นรายได้เสริมขึ้นมาได้ครับผม อันนี้เป็น ครับเดี๋ยวผมจะพามารู้จัก บอนสีที่ผม ปลูกเอง อันนี้เป็นบอนสี รวมกระถางครับอันนี้ผมผมใช้กระถางเป็นกระถาง ปรินเตอร์ที่เสียๆเอามาทำครับผม อันนี้เป็น ช้างใบบัวครับ อืมแต่ว่าอันนี้ก็หลายเดือนแล้วแหละประมาณเกือบๆสี่เดือน อืมไม่ค่อยได้ใส่ปุ๋ยเท่าไหร่ครับแบบธรรมชาติเพราะเราเลี้ยงนอกตู้ครับ <coughs> อันนี้สาวน้อยปะแป้งครับอันนี้ปลูกโชว์ สาวน้อยปะแป้งประมาณนี้ อืมบุกโคอ่าแล้วอันนี้ตอนนี้เรากำลัง สะสมพันธุ์อยู่ครับอืม อืมอันนี้จะเป็นบอนสีเหมือนกันสีสวยเหมือนกันอันนี้จะน่าน่าจะเป็นเจ้ากรุงเดนมาร์กครับ โอเคนั้น อืม นี่ก็จะเป็นอีเหนาบุษบา <coughs> ไม้มงคลครับ เป็นบอนสีที่ ส่วนมากคนชอบเล่นช่วง ปีนี้ปีก่อนโน้น เป็นไม้โบราณครับผมอันนี้จะน่าจะเป็นหนุมานออกศึกนะ อ่าอีเหนา อืม อันนี้เป็นพระนคร พระนคร อืม อันนี้เขาเรียกว่าขุนแผนเรียกทรัพย์ครับผมนี่ ไว้ประดับบ้านประดับร้านหรือโรงแรมเป็นไม้ที่อยู่ใต้ร่มได้ครับ อืมโดนแสงรำไรได้ อืมอันนี้เขาเรียกว่าคล้าใบเงิน ครับผม นี่ก็เราก็ปลูกแบบธรรมชาติผมไม่ได้มีอะไรมากก็ผมใช้สูตรของผมในการผสมดิน อืมปลูกก็ส่วนมากบอนสีก็ชอบพวก ไอเศษใบไม้แห้งครับแล้วก็ปุ๋ยคอกบ้าง อ่าผสมกัน หรือใครจะใช้ปุ๋ยก้ามปูก็ยิ่งดีครับอ่า แต่ว่าเวลาเราปลูกก็เราก็สังเกต <coughs> การเจริญเติบโตของมัน ว่ามันเป็นยังไงถ้ามัน ไม่ดีก็ลองปรับเปลี่ยนดินปรับเปลี่ยน อ่าเรียกว่าวัตถุดิบ <coughs> ไม่เราลองลองดูแล้วกันว่าเราจะใช้อะไรดี ที่มันดูแล้ว ต้นไม้มันดูสวยงามแข็งแรงแล้วก็ไม่มีโรค ส่วนมากพวกนี้เลี้ยงง่ายครับไม่ไม่อะไรมากรดน้ำ วันเว้นวันได้หรือว่าสองวันได้ แต่ว่าที่สำคัญก็มันพยายามดูพวกหนอนพวกเพลี้ยแต่ว่าส่วนใหญ่ที่เจอก็คือหนอนหนอนชอบกินใบ อืม อย่างเช่นเนี่ย ไม่ไม่ได้ดูวันเดียวหนอนกินใบเลยแต่แกเอาออกแล้ว ก็สังเกตหนอนนั่นแหละ อันนี้เขาเรียกว่าว่า คล้าเสือโคร่งนะครับเป็นไม้มงคล อีกชนิดหนึ่งที่ สวยงามทีเดียวครับเป็นเป็นไม้ที่ดูแล้วแข็งแรงครับแข็งแรงดีนะ ชอบแดดรำไรไม่ชอบแดดมากครับผม ใต้ใบก็จะเป็นสีม่วงแบบนี้อ่าแต่เวลาเจอร้อนมันจะจะหดตัวอย่างนี้ไม่ต้องตกใจเพราะว่ามันร้อนครับพอตอนเช้ามันก็มันก็จะ แบใบมาเหมือนเดิมครับผม อันนี้เป็น แม่พันธุ์ครับอีเนาครับผม อืม อันนี้ก็โอ้โหสวยจริงๆนะ งามคักๆเลยแหละ อันนี้ก็เป็นน่าจะเป็นลูกไม้หรือเปล่าครับ <coughs> ลูกไม้ป่าหรือเปล่า อืมอันนี้เลี้ยงมาหลายเดือนแล้วครับสี่ห้าเดือนแล้ว แล้วก็เลี้ยงดูแลไปเรื่อยๆครับผมกว่าจะ โตกว่าจะสวยก็ใช้เวลาอยู่เหมือนกันครับผม บางรุ่นที่ว่ามีราคาดีราคา ไม่เหมือนกันเพราะว่ามันแต่ละรุ่นมันมีความสวยแล้วก็ความแข็งแรงแล้วก็ระยะเวลาการดูแล ถึงราคาบอนสีถึงราคาไม่ตกครับก็ตกตกบ้างแต่ก็นิดหน่อยแต่ว่าคิดว่าน่าจะ น่าจะ เป็นที่นิยม ไปอีกหลายๆปีครับ ตลอดไปเลยครับ ผมคิดว่านะมันเป็นไม้ไม้สวยงาม น่าเอามาปลูกไว้ อันนี้เราก็กำลังทำพันธุ์อยู่นะ สนใจก็ทักทายกันได้นะครับแล้วก็แวะมาชมได้อยู่ที่ อำเภอเมืองบุรีรัมย์ครับผม อืม อยู่ตำบลสวายจีกบ้านหนองปรือน้อยครับผม เป็น นี่ก็จะเป็นบอนเมจิกเนาะ อันนี้ต้นพันธุ์ของหนุมานออกศึกนะทำเป็นแม่พันธุ์ เดี๋ยวเราจะมาขยายพันธุ์ในวันหลัง ก็เลี้ยงไปเรื่อยๆครับผมไม่ต้องไปซีเรียสมากว่าจะขายได้หรือไม่ได้ก็ บางทีก็มีคนมาขอซื้อผมก็แบ่งขายไปบ้างครับแล้วก็เป็นค่าน้ำค่าไฟแต่ว่าช่วงนี้ก็สะสมไว้ก่อน มีคนมาขอซื้อก็ได้ขายไปบ้างครับอืม อืมอันนี้ต้นใหญ่มากเลยครับ อันนี้นางไหมครับโอ้เลี้ยงตั้งแต่หกเดือนที่แล้วนะนะ อืม อันนี้ก็เป็น หงเหินครับผมหงเหิน